อ่ะลูกค้าขา แป้งเปิดทรัพย์ แป้งเปิดทรัพย์ แป้งเปิดดวง ที่หลายๆคนตอนนี้มีความเชื่อเรื่องของพญานาคไปพร้อมๆกับความศรัทธาของวันแล้ว แป้งตลับนี้ผ่านการทำพิธีทุกตลับ เป็นสิริมงคลทุกตลับแน่นอนนะคะและมีเลข number อยู่ด้านหลังให้ลุ้นโชคแล้วแต่ดวงฟังนะวันนี้ใครที่ชีวิตติดขัด หนูไม่ได้บอกว่าได้ไปแล้วปุ๊บพี่จะรวยเลยไม่ใช่แต่ส่วนตัววันใช้แล้วรวย ใช้แล้วรวยเพราะอะไรพี่ อันดับแรกที่เราต้องไปเจรจาธุรกิจหรือเวลาเราไปพูดกับใครเจอใครอ่ะ มันต้องใช้เสน่ห์บนใบหน้าแล้ววันมีความเชื่อว่ามันคือณเมตตาดีๆนี่เองที่ผ่านการทำพิธีและสวดยัดมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วและผ่านการทำพิธีถูกต้องทั้งหมด มันทำให้คนไม่มีกลับมีมันทำให้สิ่งที่ไม่พอได้กลับได้มันทำให้เกิดปาฏิหาริย์แก่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เผยแพร่ต่อลูกค้าไปณตอนนี้ใครที่ไม่เชื่อหนูไม่ว่าใครที่ไม่ศรัทธาหนูก็ไม่ว่าคนเรามีความคิดที่ต่างกันแต่ถ้าวันหนึ่งดวงตกชีวิตตกอับมันพลิกผันไปทุกทางไม่มีทางออก ไม่มีเงินบูชาแป้ง พี่ตั้งจิตนิ่งๆตั้งจิตดีๆขอบุญบารมีปู่ย่าขอให้ได้เงินมาแบบไม่คาดคิดขอให้ได้มีเงินบูชาแป้งเปิดทรัพย์แป้งพญานาคตลับนี้เพื่อไปเปิดทิศเปิดทางให้กับลูกค้าหรือทุกๆคนที่มีความศรัทธาเหมือนวัน มันไม่ใช่เนื้อแป้งด้านในที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแต่มันคือโลโก้ที่ทำขึ้นมาด้วยความศรัทธาบารมี ใครที่เก็บเงินไม่อยู่ทำงานมา10 ปีเก็บเงินไม่อยู่เลยมีทางให้ออก คนเรานะ มันมีอันพาเป็น ฟังนะถ้าวันนี้พี่มีเงินเก็บอยู่สัก300,000เอาแสนเดียวอะ มันมีเนี่ยวันนี้เงินเต็มบัญชี100,000พรุ่งนี้มันมีเรื่องให้ออก รถยางแตก พ่อป่วยแม่ป่วยไม่ได้แช่งใครนะแต่ยกตัวอย่าง ไม่ได้แช่งใครนะแต่ยกตัวอย่างฉะนั้นแป้งตลับนี้มันเหมือนเป็นแป้งที่มาชุบชีวิตของวันเลยที่วันทำขึ้นมาแล้วมันปังมากยอดขายไม่มีตกเลย ลูกค้าได้ไปบางคนกลับมาบูชาน้องวันเอาเพิ่มน้องวันเอาเพิ่มน้องวันเอาแป้งเพิ่มพี่ไม่ได้ใช้นะพี่เอาไปขึ้นหิ้งถ่ายรูปมาบ้างอะไรบ้างรีวิวมีเห็นเยอะมาก1ตลับเนี่ย บูชา590 บาท รหัสขอไข่59 590จะส่งฟรี วันใช้โลโก้นี้มาประมาณเกือบ2ปีแล้ว นะคะเกือบ2ปีแล้ว เป็นโลโก้ Infinity รวยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะด้านล่างเป็น E1 E1 อยู่ใต้องค์ปู่องค์ย่าด้านบนคือมงกุฎแห่งความสวยงามใช้แล้วเกิดความสวยงามตลับนี่เขียวรับทรัพย์เป็นสีเขียวมรกตเป็นสีเขียวที่ คือพี่ได้ไปแล้วพี่จะแบบตลับแม่งแบบสุดยอด ตลับแบบสุดยอดจริงๆนะคะขอบุญบารมีปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่านาคีศรีปทุมมาด้วยคำที่ลูกพูดไปขอให้ไปเปิดทิศเปิดทางให้แก่ลูกค้าทุกๆคนหนูไม่ใช่หมอดูหนูไม่ใช่คนเปิดไพ่หนูไม่ใช่ซินแสซินเสืออะไรก็แล้วแต่แต่หนูเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องของพญานาคแล้วทำแบรนด์ครีมขึ้นมาจากคนไม่มีเงินกลับเป็นมีเงินมันไม่พอได้มันก็ได้มันไม่พอมีมันก็มีลูกค้าทุกคนบางคนขายน้ำวันละ50แก้วได้แป้งไปเกิดความศรัทธาขายได้วันละเป็น100แก้วมันอยู่ที่ความเชื่อ วันนี้คุณไม่เชื่อไม่เป็นไร ทุกคนมันต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ทุกคนมันต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ มันจะเกิดขึ้นกับคนที่ศรัทธาปาฏิหาริย์มันจะมีให้เห็นอยู่แล้วนะคะรหัสขอไข่59ตลับนี้590 บาทขอในสิ่งที่เป็นไปได้ขออะไรขอยังไงในสิ่งที่เป็นไปได้วันนี้คุณนั่งขายชาไข่มุกแต่คุณบอกว่าปู่เอ้ยขอให้ลูกได้มีเงิน100 ล้านแน่นอนมันอาจจะเป็น 1% ที่พี่เคยทำบุญมาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะที่พี่เคยทำบุญมาตั้งแต่ชาติที่แล้วมันอาจจะเป็นไปได้พี่อาจจะมีหนทางแนวทางถูกหวยได้60 ล้าน70 ล้านมันอาจจะเป็นบุญเก่า มันอาจจะเป็นบุญเก่าของเรานะคะลูกค้าสมมุติว่าวันนี้พี่ขายอาหารตามสั่งได้วันละ 2,000 3,000 ปู่เอ้ย มันคือถูกคืออยากแท้อยากได้มือละ4 3 5,000พ่อไหนมันจุนเจือแน่ก็ขอเอานะคะลูกค้าวันมีความเชื่อแบบนี้วันมีความเชื่อแบบนี้นะคะซึ่งวันเป็นสายพญานาคนะคะบอกตรงๆเลยว่าเชื่อมากๆแล้วก็ได้จริงๆกราบบารมีว่าได้ทุกอย่างที่ขอจริงๆถ้าเราศรัทธาความศรัทธา ปาฏิหาริย์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับผู้ที่มีความศรัทธาเท่านั้น จิตใจ ทำบุญเป็นคนดีถือศีลห้าจบนะคะซื้อศีลห้าถือบ่ได้ดอกแต่ว่าศีลสามนี่อย่าขาดเด้อแป้งนี้ไม่มีเบอร์นะคะสามารถเข้าได้กับทุกสภาพผิวเลยบางเบามากไม่หนักหน้าไม่เหมือนปูนบวกไว้นะคะลูกค้า รหัสขอไข่59นะคะศรัทธาบารมี